อัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ ดุอาคืออิบาดะห์ ทำอย่างไรที่จะให้ดุอาของเรานั้นถูกตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราจะทำอย่างไรที่จะให้ตัวของเราออกห่างจากพฤติกรรมหรือการกระทำหนึ่งที่นำไปสู่การไม่ถูกตอบรับในดุอาของเรา อันดับแรกเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่าอัดดุอานั้นมีความสำคัญอย่างไร ฟะอินนัดดุอาลุกอตันดุอา โดยความหมาย มันหมายถึงอัตตอลับ ก็คือการร้องขอการวิงวอนขอ วะชะรอันและในทางดุอานั้นก็หมายถึงการที่ตะวัจญะฮุลอับดุอิลาร็อบบิฮิฟีนั้นหมายความว่าดุอาของคนคนหนึ่งเนี่ย ขอให้ได้ในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์กับตัวของเขา ในอาคิเราะห์ของเขา และก็สามารถที่จะขอต่ออัลลอฮ์ให้ประทานในเรื่องของริสกีที่กว้างขวางสุขภาพที่ดีและปัจจัยยังชีพในการในสิ่งที่ ตัวเองอยากได้และการขอก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงขจัดปัดเป่าในสิ่งที่ตัวเองพบเจอกับความยากลำบากหรือการทดสอบให้ออกไปได้ นะครับขอให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนาและขอให้อัลลอฮ์นั้นขจัดในสิ่งที่ เจอในการทดสอบออกไปได้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮู องค์การหนึ่งนะครับว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบอุญีบุดะวะตัดดาอิอิซาดุอาของผู้ที่ร้องขอต่อฉัน ฟันยัสตะญีบูลีวันยุมินูบี ดังนั้นจงให้พวกเขาตอบรับข้าคือตอบรับยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ ฟันยุมินูบีและจงศรัทธา ในตัวของท่านนบีมุฮัมมัด ละอัลละฮุมยารชูดูนเพื่อที่พวกเขานั้นจะได้อยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง แน่นอนนะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงสั่งใช้ให้เราขอต่อพระองค์ อัลลอฮ์นั้นรักในการที่บ่าวคนหนึ่งนั้นจะร้องขอต่อพระองค์ และในอีกอายะหนึ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสเอาไว้ว่า อุดอูร็อบบะกุมตะดัรรุอันวะคุฟยะตันอินนะฮูลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีน จงขอต่อพระผู้อภิบาลของเจ้าในลักษณะไหนทุกคนขอดุอา แต่อายะห์อัลกุรอานนี้มาบอกว่าคนที่ขอดุอาจะต้องเป็นบุคคลที่ตะดัรรุอันด้วยกับความนอบน้อม วะคุฟยะตันและก็ปกปิด นะครับไม่ต้องตะโกนออกไปให้เสียงดังอินนะฮูลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีนอัลลอฮ์ไม่ทรงรักผู้ที่ฝ่าฝืน และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้บอกในอายะห์ต่อไปว่า วะลาตุฟซิดูฟิลอัรฎิบะดะอิสลาฮิฮาและพวกเจ้าอย่าได้ก่อความเสียหายบนหน้าแผ่นดินหลังจากที่มันได้ถูกปรับปรุงให้ดีแล้ว แผ่นดินนี้ด้วยกับน้ำมือของมนุษย์ มันเคยเกิดสิ่งที่เลวร้ายมันเคยเกิดการรบราฆ่าฟันมันเคยเกิดการอธรรมซึ่งกันและกันมันเคยเกิดการสงครามการประหัตประหารการละเมิดซึ่งกันและกันหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งรอซูลมาในการที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นและมันก็ดีขึ้นแล้วด้วยกับอิสลาม พวกเท่าทั้งหลายอย่าได้ทำลาย หลังจากที่มันถูกปรับปรุงให้ดีแล้ว และอัลลอฮ์ยังสั่งต่อไปว่าวะดะอูฮุคอฟันวะตอมะอาอินนะเราะห์มะตุลลอฮิกอรีบุนมินัลมุฮซินีน และจงขอต่อพระองค์ ในลักษณะที่คอฟันวะตอมะอาด้วยความกลัวยำเกรงและก็ด้วยกับความหวัง การขอดุอาของเราจะต้องมีสองส่วนนี้ อันที่หนึ่งกลัวต่ออัลลอฮ์ เราต้องกลัวอัลลอฮ์นะครับในขณะที่เราขอกลัวว่าอัลลอฮ์จะไม่รับ กลัวว่าถ้าหากว่าขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ในครั้งนี้อัลลอฮ์ไม่รับเนี่ย ชีวิตน่าจะต้องพบกับความหายนะอย่างแน่นอน ขอต่ออัลลอฮ์นะครับด้วยกับความกลัวในความผิดบาปที่เราได้ทำกันอย่างมากมาย ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีความหวัง หวังอย่างแรงกล้าในการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะประทานให้กับเรา หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์พออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับประกันนะครับอินนะเราะห์มะตุลลอฮิกอรีบเพราะความเอ็นดูเมตตาของอัลลอฮ์นั้นอยู่ใกล้ ใกล้กับใครอ่ะมีนั่นมุฮซินีนกับคนที่ปฏิบัติดีทั้งหลาย วันนี้ นะครับให้เราได้สำรวจตัวของเรา เราเป็นคนดี ที่เราหมั่นขอดุอา เราเป็นคนดี ที่เราหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ นะครับและอินชาอัลลอฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์ก็จะอยู่ใกล้กับเราอัลลอฮ์สัญญาว่าจะหากว่าขอต่อพระองค์อัลลอฮ์นั้นอยู่ใกล้ พร้อมที่จะตอบรับดุอา นะครับในขณะที่ขอ ดังนั้นครับ พี่น้อง การละหมาดของเรา เราก็ต้องทำอย่างปานีตเพราะการละหมาดโดยความหมายแล้วบิมะนาอัดดุอาก็คือการขอดุอาต่ออัลลอฮ์นั่นเอง โดยความหมายทางหลักภาษาแล้วอัสศอลาตุบิมะนะอัดดุอา และในทางปฏิบัติก็คืออิริยาบถที่เฉพาะเจาะจง เริ่มต้นด้วยมุฟัตตะฮุนบิตตักบีรเริ่มต้นด้วยการตักบีรมุคตะตะมุนบิตตัสลีมและสิ้นสุดด้วยการให้สลาม ดังนั้นตั้งแต่ตักบีรจนกระทั่งถึงสลามเนี่ยถือเป็นอิริยาบถที่เฉพาะเจาะจงที่เราจะต้องปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในเรื่องของการละหมาดมันคือการดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง พี่น้องครับดังนั้นวันนี้เมื่อเรารู้ถึงความสำคัญว่าการดุอาการขอต่ออัลลอฮ์นั่นคือเราแสดงออกซึ่งการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์แสดงออกซึ่งการเป็นบ่าวต่อพระองค์แสดงออกถึงการขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ดังนั้นอะไรบ้างที่จะทำให้เรานั้น ดุอาของเรานั้นเป็นที่ถูกตอบรับนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันที่หนึ่งนะครับเงื่อนไขที่จะทำให้เรานั้นดุอาของเราถูกตอบรับ นั่นก็คือดุอาอัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮูบิซิดกินวะอิคลาซินการขอดุอาต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว ด้วยกับความสัตย์จริงด้วยกับความอิคลาสบริสุทธิ์ใจจริง นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวเอาไว้ว่าวะกอละร็อบบุกุมอุดอูนีอัสตะจิบละกุม นะครับ อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ว่า จงขอต่อข้าอัสตะจิบละกุมและข้าจะเป็นผู้ที่ตอบรับ อินนัลลซีนะยัสตักบิรูนะอันอิบาดะตีซยดคุลูนะญะฮันนะมะดาคิรีน ส่วนบรรดาผู้ที่ยโสโอหังไม่มีการขอต่ออัลลอฮ์ไม่นอบน้อมไม่เข้าหาอัลลอฮ์ บุคคลเหล่านี้นะครับที่เป็นคนที่ยโสต่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์จะถูกให้เข้านรกญะฮันนัมในสภาพที่ต่ำต้อยที่สุด ดังนั้นหน้าที่ของบ่าวคือการที่เรานั้นจะต้องหมั่นขอดุอาต่ออัลลอฮ์นี่คือประการที่หนึ่งบริสุทธิ์ใจขอต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว ประการที่สองอัลลายะดะอุลมารอูบิอิสมินเอากอตีอะติรอฮิมิน ดุอาของเราจะถูกตอบรับได้ ก็ต่อเมื่อเราไม่ขอในสิ่งที่เป็นบาป ไม่ขอในเรื่องที่เลว ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอให้การ ขโมยไปอาธรรมต่ออื่นมีความสำเร็จอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ถูกต้องขอในสิ่งที่เป็นความเลวทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้และที่สำคัญ ขอให้ ในเรื่องของการที่จะตัดญาติขาดมิตร ไม่ชอบเราอาจจะมีคนที่ไม่ชอบที่เป็นญาติของเรา ไม่ชอบหน้าเขา อาจจะเป็นลูกหลานเขาที่เป็นญาติของเราขอดุอาให้ห่างไกลขอให้ไม่อยากเจอคนนี้ขอให้อย่าเจอกันอีกเลยขอให้ไปอยู่ไกลๆนี่เป็นดุอาที่จะไม่ถูกตอบรับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการที่เราจะตัดญาติขาดมิตรเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรง การตัดญาติขาดมิตรในอิสลามถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากทั้งที่ นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับบอกว่า อย่าได้ขอในสิ่งที่เป็นความผิดบาป และก็กล่าวมาซ้ำอีกทีว่าอย่าได้ขอในการตัดญาติขาดมิตรทั้งที่การตัดญาติขาดมิตรก็คือในเรื่องความผิดบาปอยู่แล้วแต่นำมากล่าวซ้ำโดยเฉพาะเจาะจงบ่งบอกให้รู้ถึงความรุนแรงของมัน ประการที่สาม ที่ดุอาของเราจะถูกตอบรับนั่นก็คืออายะดะอูบิกอลบิลฮาดิรินมูกินุนบินอิจาบะห์ การที่หัวใจของเราปรารถนาที่จะให้ดุอาตอบรับ เราขอเนี่ยไม่ได้ขอเพราะว่าเห็นเขาขอก็เลยขอเดี๋ยวเวลาจะลุกออกไปจากหลังละหมาดเดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียดเพราะเขานั่งขอกันอยู่ไม่ใช่เราขอเพราะว่าคนอื่นขอ เราก็เลยขอไปด้วย หรือว่าเราขอเพราะว่าขอไปก่อนเผื่ออัลเลาะห์ให้ก็ดีไม่ให้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ ถ้าการขอในลักษณะเช่นนี้ถือว่าไม่ถูกต้องการที่คนคนหนึ่งขอดุอาต่ออัลเลาะห์นั้นก็เพื่อมุ่งหวังอย่างปรารถนาที่จะให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น <coughs> ตอบรับต่อเขา ใจของเราต้องอยู่ด้วย ไม่ใช่ยกมือ แล้วก็กล่าวไป นะครับตามที่เราท่องมา <coughs> แต่สุดท้ายหัวใจของเรา มันก็กลับไปคิด อยู่เรื่องนั้น เรื่องนี้เรื่องที่บ้านเรื่องคนนั้น เรื่องฟุตบอลเรื่องวันพรุ่งนี้จะไปไหนดีจะกินอะไรทั้งๆที่ปากก็กล่าวดุอาไปไม่ได้ เวลาที่เราขอดุอาเราขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับจิตใจที่มุ่งหวัง และอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเราอย่าได้ขอในขณะที่จิตใจของเรายังวุ่นวายอยู่กับสิ่งอื่น ดังนั้นอุลามะจึงแนะนำนะครับเวลาที่ดีๆในการที่เราจะขอดุอา ให้เราตื่นมาละหมาดในยามค่ำคืนเวลาที่คนอื่นหลับไหลหัวใจของเราสงบนะครับไม่ได้มีเรื่องอะไรที่วุ่นวายตื่นมาละหมาด2 รอกอัต4 รอกอัตละหมาดวิเตรขอดุอานะครับเรามีเรื่องอะไรที่อยากจะขอเรามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจนะครับขอต่ออัลเลาะห์ <coughs> เพราะแน่นอนเหลือเกินคนเนี่ย ตั้งแต่เด็ก ยันวัยรุ่นยันวัยทำงานจนกระทั่งวัยชราจนกระทั่งใกล้จะตายก็ต้องมีเรื่องที่จะต้องขอ เป็นเด็กเล็กๆนะครับขอในเรื่องของการที่อยากจะสอบผ่านพอโตมาในวัยรุ่นอยากจะมีคู่ครองที่ดีก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวัยทำงานก็ขอดุอาให้ทำงานใน ที่เราสามารถปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ได้ขอให้ได้เป็นการงานที่ดีให้เรานั้นได้กลับมาบ้านนะครับไม่เป็นการงานที่เรานั้นเหนื่อยล้าเกินไปเวลาที่เราเป็นผู้ใหญ่มีลูกมีภรรยานะครับก็ขอดุอาให้ลูกๆของเรานั้นเป็นคนดีเวลาที่เราเป็นคนชราเราก็อยากที่จะเห็นลูกหลานนั้นเป็นคนดีมาเยี่ยมเยียนนะครับอยู่ในหลักการของศาสนาและสุดท้ายเราก็ขอดุอานะครับทุกช่วงทุกวัยให้เรานั้นตายในสภาพของผู้ที่ศรัทธา ฉะนั้นชีวิตของมุมินนั้นผูกพันกับเรื่องของดุอาอย่างมาก ดังนั้นนะครับเงื่อนไขใหญ่ๆนั่นก็คือขอดุอาต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวอันที่สองไม่ขอในสิ่งที่เป็นความผิดบาปและการตัดญาติขาดมิตรอันที่สามต้องมั่นใจว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้กับเรา นี่คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอีกหะดีษหนึ่งนะครับซึ่งรายงานโดยท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรที่จะทำให้ดุอาของเรานั้นถูกตอบรับ เราก็ต้องเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกันว่า ลักษณะไหนที่ดุอาของเรานั้นจะไม่ถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะฏอยยิบุนลายักบะลุอิลลาฏอยยิบัน แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงดีเลิศทรงประเสริฐ ลายักบะลุอิลลาฏอยยิบันอัลลอฮ์จะไม่ทรงรับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดี นั่นหมายความว่าการละหมาดของเรา ดุอาของเรา จะต้องทำโดยปาณีต ไม่ใช่ในเรื่องของการอาบน้ำละหมาดที่จะอาบให้ขอไปที นะครับ ให้มันรู้สึกเปียกๆแค่นั้นช่วงนี้หนาวๆนะครับเอาแค่นี้พอไม่ได้ อาบน้ำละหมาดก็ต้องอาบให้ทั่วการเดินไปมัสยิดของเรา1ก้าวเพิ่มความดี1ก้าวลดบาปนะครับเดินไปด้วยความสงบเสงี่ยมไปถึงเริ่มต้นละหมาดนั่งรอละหมาดอะไรก็แล้วแต่อะไรที่เป็นความดีทำให้โดยปาณีตให้ทั้งหมด นะครับให้มีความอิคลาส ความบริสุทธิ์ใจ คำว่าดีตรงนี้นะครับก็หมายถึงความมีความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจและการทำอิบาดะห์นั้นๆด้วยกับความปาณีตไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดมาเจือปน ไม่มีในเรื่องของการโอ้อวดมาเจือปนในอิบาดะห์ของเรา ไม่มีในเรื่องที่เราต้องการที่จะให้คนอื่นมาเห็นว่าเรานั้นเป็นคนที่มาละหมาด นะครับ หรือว่าการบริจาคของเรานั้น การที่เราจะรับต้องเป็นการบริจาคที่ดี ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองที่ไปขโมยของคนอื่นไปยักยอกของคนอื่นมาแล้วมาทำเป็นบริจาคอย่างนี้ก็ไม่ได้ นะครับนี่คือความหมายของสิ่งที่ดี แน่นอนเวลาที่เราจะสรรหาว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่ดีมันจะต้องไม่มีตำหนิ การงานของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราหวังที่จะให้อัลลอฮ์รับการงานนั้นก็ต้องไม่มีตำหนิด้วยเช่นเดียวกัน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกต่อไปว่าวะอินนัลลอฮะอะมะรัลมุอ์มินีนะบิมาอะมะรบิฮิลมุรสลีน และอัลลอฮ์และแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรง สั่งใช้กับบรรดาผู้ศรัทธา เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงสั่งใช้บรรดามุรสลีนบรรดารอซูล กอละตะอาลาในอายะห์กุรอานที่ว่า ยาอัยยูฮัรรุซุลกุลูมินัตฏอยยิบาติวะอ์มะลูศอลิฮา นะครับด้วยกับ อายะห์กุรอานที่บอกว่าโอ้บรรดารอซูลเอ๋ยเจ้าจงบริโภคแต่สิ่งที่ดีๆและจงประกอบแต่ความดีเถิด นี่คืออายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้บรรดารอซูลให้บริโภคในสิ่งที่ดีและประกอบคุณงามความดี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สั่งใช้มุมินผู้ศรัทธาเช่นเดียวกันว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูกุลูมินฏอยยิบาติมารซักนากุม โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาเอ๋ยสู่เจ้าจงบริโภคแต่สิ่งที่ดีๆจากสิ่งที่เราประทานเป็นเครื่องยังชีพแก่สู่เจ้าเถิด บ่งบอกให้รู้ว่า สิ่งใดที่รอซูลนะครับถูกสั่งใช้บรรดามุมินก็ถูกสั่งใช้เช่นเดียวกันบรรดารอซูลไม่ได้รับสิทธิพิเศษอะไรที่ข้อยกเว้นต่างๆแต่อัลลอฮ์ใช้รอซูลอัลลอฮ์ก็ใช้ผู้ศรัทธาเช่นเดียวกันบ่งบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกียรติกับบรรดาผู้ศรัทธาโดยการสั่งใช้ในการปฏิบัติเช่นเดียวกับที่บรรดารอซูลก็ได้ปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้พูดถึงอายะห์กุรอานตรงนี้ซุมมาซะกรรจุลายุตีลุสซะฟัรอัชอะซะอักบะร ท่านนบีได้ยกอุทาหรณ์เรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับชายคนหนึ่ง ที่ได้เดินทางมาไกลนบีนะครับได้พูดถึงชายคนหนึ่งที่เดินทางมาไกลในสภาพที่ผมเผ้านี่ยุ่งเหยิง นะครับจนกระทั่งฝุ่นจับหมองคล้ำการเดินทางของคนคนนี้ไม่ใช่เป็นการเดินทางที่ไปทำเรื่องไม่ดี แต่การเดินทางของคนคนนี้ นั่นเป็นการเดินทางที่อาจจะมาจากการเดินทางที่ดีอาจจะมาจากการเดินทางไปทำฮัจญ์อาจจะการเดินทางที่ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องในสิ่งที่อนุญาต แต่ในขณะเดียวกัน นะครับ เขาก็ยกมือนะครับยามุดยาไดฮิอิลัสสมาโดยการยกมือทั้งสองสู่ฟากฟ้าแล้วบอกว่ายารอบบียารอบบี โอ้อัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์โอ้ผู้อภิบาลของฉัน ในขณะที่ยกมือทั้งสองสู่ฟากฟ้าขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในสภาพที่เขาเดินทางมาฝุ่นจับทั้งตัว วะมัดอามุฮูฮารอมุนแต่ถ้าว่าอาหารที่เขากินที่เขาบริโภคมันมาจากสิ่งที่ฮารอม วะมัชรบุฮูฮารอมุนและไอเครื่องดื่มที่เขาได้บริโภคไปนั้นเป็นเครื่องดื่มที่ ทำไมครับ เป็นสิ่งต้องห้ามเป็นของฮารอมด้วยเช่นเดียวกันวะมันบะซุฮูฮารอมุนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เขาสวมใส่อยู่ก็เป็นเสื้อผ้าที่มาจากของฮารอม วะกุซียะบิลฮารอมิ เขา ได้รับการนะครับดูแลหรือว่าอาหารที่เขาบริโภคนั้นเขาเติบโตมาด้วยกับสิ่งที่ฮารอมท่านนบีจึงได้ พูดในท้ายหะดีษว่าฟะอันนายุสตะจาบุละฮู แล้ว นะครับแล้วดุอาของเขาจะถูกตอบรับได้อย่างไร ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราต้องคิด วันนี้เราภาคเพียรในการทำความดี วันนี้เรามีเจตนาที่ดีในการที่จะทำอามัลอิบาดะห์ แต่เราเคยย้อนกลับมาดูตัวของเราในบ้านของเราภรรยาของเราลูกๆของเราว่าอาหารการกินที่เราซื้อมาจากข้างนอกบ้านมันถูกต้องมันฮาลาลหรือเปล่า เงินทองที่เราทำงานมาได้มาจากแนวทางวิชาชีพที่มันฮาลาลเป็นค่าตอบแทนที่ฮาลาลหรือเปล่าหรือว่าเราไปคดโกงเข้ามา อาหารมันจะฮาลาลมันต้องอยู่ในสองหลักใหญ่ๆทรัพย์สินเงินทองที่เราไปซื้อมาฮาลาลไหมตัวของที่เราจะบริโภคมันฮาลาลไหมวันนี้นะครับผู้ปกครองก็ต้องดูว่าเด็กๆได้ของกินมาได้ขนมมาจากข้างนอกมีการแจกจ่ายในวันอะไรสำคัญต่างๆเด็กนำขนมเข้ามาบ้านเด็กมีความสุขที่ได้ เราเคยเช็คดูไหมครับว่าอาหารนั้นมันฮาลาลไหมมันมีส่วนผสมที่ต้องห้ามไหม เพราะแน่นอนเหลือเกินว่าทำสิ่งนี้หะดีษนี้ทำให้เราได้รู้ว่าอาหารการกินมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ดุอาของเรานั้นไม่ถูกตอบรับก็ได้ นะครับเครื่องดื่มที่เรา ลูกของเราชอบกินมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างมันหมักจนกลายเป็นสภาพอื่นแล้วหรือเปล่าหรือมันมีส่วนผสมอย่างอื่นบ้างเสื้อผ้านะครับที่เราได้มาเราไปยักยอกไปขโมยไปอะไรของคนอื่นมาหรือเปล่าหรือมันมีส่วนผสมอะไรที่ผู้ชายนั้นห้ามใส่หรือเปล่านะครับนี่คือหะดีษนะครับบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าการที่ เราจะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาของเรา นะครับดุอาของเรานั้นจะต้องไม่มีข้อตำหนิ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินการใช้ชีวิตของเรานะครับจะต้องเป็นสิ่งที่ดีเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงดีเลิศและอัลลอฮฺจะรับในสิ่งที่ดี นะครับ แม้ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนนะครับในการทำอิบาดะห์แต่หากว่าเรายังมีสิ่งนี้อยู่ก็ขอให้เรานั้นได้ห่างไกลจากสิ่งนี้ด้วยสุดท้ายนี้นะครับ อีกหะดีษหนึ่ง นะครับที่อยากจะฝากกับพี่น้องเอาไว้ตรงนี้นะครับกับช่วงเวลาสั้นๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดเอาไว้นะครับถึงเรื่องหนึ่งว่า ลายาซาลุยุสตะจาบุลิอับดิน ดูอาของบ่าวคนหนึ่ง จะอยู่ในการตอบรับ มาลัมยะดะอูบิอิสมินเอากอตีอะติรอฮิมิน ตราบใดที่ไม่ขอในสิ่งที่เลว และไม่ขอในเรื่องของการตัดญาติขาดมิตร วะมาลัมยัสตะจินและไม่ใช่การขอที่เร่งรีบ วันนี้เราขอดุอา ชีวิตของเราอาจจะห่างหายการขอดุอาอย่างจริงจังมานานจนกระทั่งเรากลับมาขอดุอาเราอยากจะให้ขอวันนี้พรุ่งนี้รวยอยากจะให้ขอวันนี้พรุ่งนี้แข็งแรงเดินได้อยากจะขอวันนี้ให้ลูกเรากลับมาเป็นคนดีอยากจะขอวันนี้ให้พรุ่งนี้สอบผ่านเรามีความใจร้อนเรามีความเร่งรีบ แต่ท่านนบีบอกว่าดุอาจะยังคงถูกตอบรับตราบใดที่เรานั้นไม่เร่งรีบ การเร่งรีบตรงนี้นบีอธิบายว่าอย่างไงคนที่ชอบรีบในการที่จะอยากให้ดุอาตอบรับเห็นผลวันนี้พรุ่งนี้2 วัน ก็การที่คนคนหนึ่งบอกว่าก็ดาวตุก็ดาวตุฟะลัมยุสตะญับลีฉันขอแล้วขออีกขอแล้วขอเล่าแต่ทำไมดุอาฉันยังไม่ถูกตอบรับเลย สุดท้ายเขาก็รู้สึกเศร้าเสียใจสุดท้ายก็เลิกขอไปนี่คือดุอาของคนที่เร่งรีบ นะครับดังนั้นมุมินผู้ศรัทธาจะต้องไม่มีคุณลักษณะเช่นนี้เพราะแน่นอนเหลือเกินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสัญญาว่าพระองค์นั้นจะเป็นผู้ที่ตอบรับดุอาของเรา นะครับ และ สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่อยากจะให้เราได้ทบทวนตัวเองนั่นก็คือการที่เราขอดุอาด้วยกับความมุ่งหวังด้วยกับความกลัวและก็ความหวังเพราะบางครั้งการที่ดุอาของเรานั้นยังไม่ถูกตอบรับณเวลานั้น มันคือต้องรอเวลาของมัน มันจะมาในเวลาที่เหมาะสมตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้กับเราวันนี้คนบางคนขอให้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ถ้าเกิดมีจริงๆแล้วเป็นไงครับอาจจะไปนอกลู่นอกทางก็ได้ นะครับดังนั้นดุอานะครับที่เราขออัลลอฮ์จะให้ในเวลาที่เหมาะสม หรือดุอาที่เราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าพระองค์ไม่ได้ให้ในโลกดุนยานี้พระองค์ก็จะให้ใน วันอาคิเราะห์ ดุอาที่เราขอ นะครับบางครั้ง เราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราขอแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเปลี่ยนสิ่งที่ดีกว่าให้กับเรา ขอให้เรานั้นมั่นใจในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นสิ่งใดที่จะเป็นสาเหตุให้ดุอาของเราถูกตอบรับนะครับก็ขอให้เรานั้นพยายามขวนขวายเพราะดุอานั้นคืออิบาดะห์ และสิ่งใดที่มันจะทำให้ดุอาของเรานั้นบกพร่องไปและเป็นสาเหตุให้ดุอาของเราไม่ถูกตอบรับ ก็ขอให้เราได้ออกห่าง อินชาอัลลอฮ์นะครับชีวิตของผู้ศรัทธานั้นก็จะผูกพันอยู่กับดุอา ตรงนี้และหวังว่าดุอาของเรานั้นจะเป็นดุอาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับในทุกๆการงานของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์